ให้แม่เขาฟังอ่ะ ร้องก่อนให้แม่ร้องก่อนได้ไหมครับ ได้ไหมครับ ร้องก่อนได้ไหมครับ นึกจะไม่เอาก็ไม่เอาครับ อ่ะร้องก่อนร้องเพลงไหมลูก ไม่มีก่อนเดี๋ยวอาบอกองค์จอมกษัตริย์มัดกระสอบ พ่อผมเป็นผีปอบ
อืม
แม่ผมเป็นผีกระสือ ไอตัวผมนิสัยเสีย
อ่ะ
เลิกดีกว่าครับ
อ้าว เลิกอะไรอ่ะ
ลิเกอะไรมา อย่างเดียว
อ้าวเขาก็ร้องในแบบของเขามา
ครับผมขอบคุณแม่สุนีนะครับที่มาจากสัตหีบนะครับเดินทางมาชมลูกมาเชียร์ลูกวันนี้
โอ้โห มาไกลจังเลยเบลแฟนคลับเหรอ
มา เอ้า ครับผมหัวหน้า
มาจากไหนนะ
สัตหีบ
อ๋อไหนไหนคนไหน
มาถึงตั้งแต่ 6 โมงเย็นน่ะ
คนไหนอ่ะ
ยังแกบอกว่าเดี๋ยวแม่ไปดูงูก่อนนะลูกไปดูโชว์งู
เออ
ไปตั้งแต่6 โมงเย็นน่ะตอนนี้ยังไม่มาเลยหัวหน้าว่าแม่ผมยังมีชีวิตอยู่ไหม
ลงมา
เดี๋ยว
เออรางวัลโน่นโน่นโน่น
เออ
อะไรอ่ะ
ของใครอ่ะ
ของพี่เอ็มก็ไปของพี่เอ็ม
อุ้ย
ไม่ร้องครับจะเอาแต่ตังค์ ไปลูกไปลูก
โอ้โหเล็งแต่รางวัลอย่างเดียว
โอ้โห
ไป
หูตาลูกวาวไปหมด
กำลังมีตัง
ครับครับ
เบลแล้วไง
ได้ครับได้ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ อยู่กันนะแบงค์ไปก่อนนะเดี๋ยวอาทำการเงินบ้างลูก ขอบคุณครับขอบคุณครับขอให้ร่ำรวยนะครับ ติดตรงนี้
หนูขอบคุณด้วยบัตรดีด้วยลูก
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ติดยังไงก็ได้ครับเด็กก็แกะใช้กันแล้ว เราเล่นขอบคุณนะขอให้ร่ำขอให้รวยนะขอบคุณ
เออเดินมาด้านนี้
ครับขอบคุณครับ
เอามามาดู
ใจเย็นลูกใจเย็นลูก
คุณแม่มาลี
ครับขอบคุณครับแม่
ขอบพระคุณครับ
โอ้ยมีขนมด้วยมะม่วงขนม
ขอบคุณแม่ดวงนะ
ส้มโอครับขอบคุณครับแม่เอาอย่างนี้ขายต่อเอาไหม
เขาเพิ่งมาให้จะไปขายต่อ
เฮ้ย โอ้โห
ลิเกที่ไหนนะกิ้งลูกขนุน
มานี่เร็ว
มานี่ลูกไอ้หนูไปไหนลูกไอ้หนู วันนี้ หมดแล้วลูกหมดแล้วมา ไปไหนอะมานี่ดิ
บีเอ็มนะ มานี่เร็วมานี่เร็วมานี่เร็ว
ไปโน่นฝั่งนู้นลูกฝั่งนู้นไปลูกไปตามน้าแบงค์ไปลูก ใจเย็นลูกใจเย็น
โอ้โห
ไปลูกเดี๋ยว ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
แม่ธรรมการนะคะ
ให้ร่ำให้รวยนะครับไอ้หนูอย่าไปแซงคิวนะเขาสิลูก ขำอีก
ขอบคุณครับ
กลัวไม่ได้มั้งเนี่ย ขอบคุณครับยิ้มหวานๆลูกเดี๋ยวแม่วาสนาเขาก็มาให้อีกนะ ลูกขอบคุณครับ ฮะ อะไรนะฮะ มา
ขึ้นดี
ขึ้นดีๆขึ้น
เฮ้ย โอ้โห
หัวหน้าเหนื่อยไหมพวกเราอ่ะ ไปนี่มานี่มา ขอบคุณครับมานี่มาลูกมา
ผมมีชื่อว่าดินเป็นลูกชายของพ่อหลวงศักดาพ่อหลวงศักดานี่เป็นหัวหน้าเมืองด่าน นี่เป็นดินชัยประการ <laughs> ดีๆเดี๋ยว
ไอ้หนูไปเอาท่าพ่อเขามาใช้ทำไม
ขึ้นมาขึ้นไม่ได้
โอ๊ย
ทะโลโถทิ่มจริงเลย
โอ้ยโอ้กระดานเป็นรูเลยวะน่ะไอ้นี่เขาทำอะไรไว้ก็ไม่รู้เนี่ย
นี่มันลิเกทีนี่
เป็นเพื่อนกันฉันเป็นเพื่อนดินฉันชื่อ
ชื่ออะไรอ่ะ
ทองอ้นกับทองแท้
ทองอ้น
ทองอ้น
ดินน่ะมีพี่สาวชื่อว่าพี่เดือนแต่ว่าพี่เดือนถึงจะเป็นผู้หญิงนะก็เป็นผู้หญิงที่เก่งมาก
อืม
เห็นแบบ